ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่นายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่สอง สมัยวิสามัญเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจะถึงมือคนไทย ห้าสิบ ล้านคนนะครับ เพื่อให้เกิดการหมุนเวียนของเศรษฐกิจกระตุ้นการซื้อขายจับจ่ายต่างๆ ทั้งการสั่งซื้อสินค้าการจ้างงานแล้วก็หมุนกลับมาเป็นเงินภาษีของรัฐ เพื่อใช้ในการลงทุนต่อไปนะครับ ซึ่งจะเป็นการสร้างขีดความสามารถให้กับประเทศไทยต่อไปให้มากยิ่งขึ้น โดยประชาชนและร้านค้าจะลงทะเบียนยืนยันตัวตนได้ในไตรมาสที่สาม และเงินจะถึงพี่น้องประชาชนในไตรมาสที่สี่ของปีนี้นะครับ สำหรับแหล่งเงินที่จะเข้ามาเป็นเงินในการใช้จ่ายของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตก็จะมีสามส่วนด้วยกันก็คือเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เงินจากการดำเนินโครงการผ่านหน่วยงานของรัฐ แล้วก็เงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของรัฐบาลนะครับ